วิธีเข้าการรักษาโควิด-19 ของผู้ประกันตน รักษาฟรีแบบ home isolation สามารถเข้ารักษาในเครือโรงพยาบาลประกันสังคมได้ทุกที่ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ 1 เมื่อเราตรวจพบเชื้อแล้ว ให้เราทำการไปที่โรงพยาบาลที่เราจะรักษาในประกันสังคม โรงพยาบาลจะทำการตรวจ ATK ซ้ำอีกหนึ่งรอบ และรอรับผลตรวจ ATK ในวันถัดไป เมื่อผลตรวจออกแล้วผลว่าเราเป็น positive โรงพยาบาลจะให้เราทำการสแกนไลน์เพื่อเข้ารับการรักษาแบบ home isolation เมื่อเข้าระบบแล้ว โรงพยาบาลจะทำการส่งข้อความให้เราไปรับยาที่ห้องจ่ายยาผู้ป่วยโควิด เมื่อเรารับยาแล้ว โรงพยาบาลจะให้เราทำการรักษาโควิด-19 ภายในบ้านจำนวน 10 วัน ภายใน 10 วันนั้นเราต้องรายงานผลค่าออกซิเจนกับค่าอุณหภูมิของร่างกายเราทุกวัน เมื่อเราครบ 10 วันแล้ว ให้เราทำการไปโรงพยาบาลไปหาหมอเพื่อรับใบรับรองแพทย์ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นในการรักษาโควิด-19 แบบ home isolation แล้วครับ